สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูป่นเห็ดค่ะป่นเห็ดมาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ผัก แล้วก็ไข่ดาว ปลาหวานทอดนะคะ ไปดูกันเลยว่าปุยทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี้เราก็จะมาทำเมนูป่นเห็ดกันนะคะนี่ค่ะ เห็ดที่เราก็ย่างแล้วเรียบร้อยนะคะ มีเห็ดนางฟ้ากับเห็ดญี่ปุ่นนะคะ เห็ดออริจินนะคะ อันนี้ที่กำลังจะเข้าไปย่างก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมนะคะ ระหว่างที่รอพริกหอมกระเทียมสุกนะคะ เราก็จะมาโขลกเห็ดไว้นะคะ ปุยก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปในครก แล้วก็จะมาโขลกไว้รอเอ่อพริกหอมกระเทียมนะคะ นี่ค่ะเห็ดโขลกแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ โขลกหยาบๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาโขลกพริกหอมกระเทียมที่เราย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการโขลกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาโขลกพริกหอมกระเทียมนะคะ ที่เราย่างแล้วนะคะ เราเราก็จะได้เอาเห็ดลงมาใส่นะคะ เพื่อนๆนี่โขลกพอหยาบๆแค่นี้นะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะเราก็จะมาโขลกเห็ดกับ กับพริกกระเทียมหอมที่เราโขลกไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ซาดีนกระป๋องนะคะหนึ่งกระป๋องลงไปเพิ่ม เพิ่มความอร่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็โขลกแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาซาดีนกระป๋องของที่นี่ค่ะ ที่อยู่ในน้ำมันน้ำมันพืชประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็จะเอาซาดีนใส่ลงไปนะคะ อันนี้ซาดีนที่อยู่ในน้ำมันพืชนะคะ หรือว่า น้ำมัน ดอกทานตะวันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะโขลกลงไปค่ะ เพื่อ ป่นเห็ดเราจะได้มีความนัวขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากค่ะทุกคน นี่ ป่นเห็ดก็จะ ออก รสชาติหวานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็ดออริจินเขาหวานมาก นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปปรุงรสชาตินะคะ นี่ค่ะมาปรุงรสชาตินะคะ ปุยก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ อันนี้คือตามใจชอบใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ น้ำปลาค่ะทุกคน ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปชิมรสชาตินิดนึง อืม โอเคค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราก็จะไป หั่นต้นหอม หั่นผักชีใส่ เพิ่มสีสันความสวยงามนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีเราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ นี่ก็โขลกๆลงไปอีกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ป่นเห็ดก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะทุกคนจัดใส่จานแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นป่นเห็ดค่ะ ผักค่ะ มีแตงกวากับผักสลัดนะคะ แล้วปุยก็จะมีไข่ดาวด้วยค่ะ แล้วก็นี่เป็นปลาหวานนะคะ ของฝากจากเมืองไทยนะคะ ขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่ มีของฝากมาฝากปุยด้วยนะคะ ปุยอาจจะไม่ได้รีวิวของฝากแต่ว่าก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ พี่เนียง พี่รุ่ง แล้วก็พี่พรนะคะ พี่พรพรนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ของฝากนะคะ อันนี้ปุยก็เอาปลาหวานมาทอดนะคะ นี่ลองชิมดูค่ะ ไม่ได้ทานนานแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูป่นเห็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ